เผลอลบรูปภาพบน Facebook กู้คืนได้ง่ายแค่ไม่กี่ขั้นตอน สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับไฟเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ หากใครค่ะเผลอลบรูปภาพบน Facebook ออกไปนะคะ แล้วต้องการที่อยากจะกู้คืน ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสามารถทำได้ง่ายค่ะสำหรับ Facebook นะคะก็ถือได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันค่ะ ที่ผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนหลายๆคนนะคะ ได้โหลดใช้งานค่ะ เพราะว่าบน Facebook นะคะ สามารถโพสต์รูปภาพเพื่อเผยแพร่ให้กับคนที่เป็นเพื่อนกับเรานะคะ บน Facebook ให้สามารถรับชมได้นั่นเองค่ะ แต่หากผู้ที่ใช้งาน Facebook นะคะทำการโพสต์รูปภาพไปแล้วค่ะ แต่เผลอกดลบรูปภาพนั้นทิ้งไปนะคะ แล้วอยากที่ต้องการกู้คืนรูปภาพนั้นๆกลับมานะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสามารถทำได้เช่นกันค่ะเพราะรูปภาพนะคะที่เราโพสต์ลง Facebook ลงไปนะคะ แล้วเราเผลอกดลบทิ้งไปเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่คลังถังขยะ 30 วันนั่นเองค่ะ อย่างไรแล้วนะคะ หากผู้ที่ใช้งาน Facebook ท่านใดค่ะเผลอลบรูปภาพบน Facebook ออกไปนะคะ แล้วต้องการอยากจะกู้คืนรูปภาพนั้นๆกลับมา ก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราค่ะเข้าไปที่โปรไฟล์ Facebook ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะไปที่จุด 3 จุดค่ะ เลือกไปที่คลังค่ะ และแตะไปที่ถังขยะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดเลือกรูปภาพที่ต้องการกู้คืนได้เลยค่ะ และแตะที่กู้คืนได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถกู้คืนรูปภาพนะคะ ที่เราเผลอกดลบทิ้งบน Facebook ได้แล้วค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo.tv ได้เหมือนเดิมค่ะ